สวัสดีลูกค้านะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันนะคะ ที่อู่หรรษาของเราอีกเช่นเคยนะคะ มีรถสวยๆมาฝากลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ให้ได้ชมกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นยี่ห้อ Mitsubishi นะคะ หัวฟูโซไฟเตอร์นะคะ ลูกค้าเป็นไฟเตอร์หัวแคปนะคะ เครื่องติดรถคู่ตัวมาเป็นเครื่อง หก เอ็ม หกสิบเอ็ด นะคะ สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้าค่ะ คันนี้ หก สูบปั๊มสายนะคะ อ่าชุดแต่งตามภาพที่จัดให้ลูกค้านะคะ มีหมวกขากระจกชุบโครเมียมนะคะ แก้มซี่กระจังกันชนค่ะ บันไดหัวเก๋งกันสาดประตูนะคะ ที่เป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นคัสซีไทยนะคะสำหรับไฟเตอร์ หก เอ็ม หกสิบเอ็ด ราคาเริ่มต้นของคันนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท แต่ลูกค้าเพิ่มมามีหมวกกระทะชุบแล้วก็ข้อขนข้าวนะคะ รถคันนี้จึงจบอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าเป็นคัสซีไทยค่ะ เล่มทะเบียนยังไม่ออกนะคะ ลูกค้าก็ได้เลิกเดินทางมารับกลับไปใช้งานวันนี้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตรีวิวรอบๆคันให้ได้ชมกันค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ สีของตัวรถค่ะ ลูกค้าสั่งมาเป็นสีเขียวตองอ่อนนะคะ สวยมากค่ะ ติดเป็นฟิล์มดำนะคะ ลูกค้า อะไหล่ชุดแต่งสวยงามลงตัวแบบนี้เลยค่ะ ตัวกระบะนะคะ เป็นกระบะความยาวอยู่ที่ สามเมตรหกสิบเซนนะคะ เสา แปดสิบ ระแนงสองไม้ค่ะ ฝาข้างความสูงอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะคะ สวยเลย มาค่ะ เดี๋ยวเดินดูรอบๆคันกันนะคะ ดูข้างๆค่ะ ตัวนี้เป็นสีเขียวตองอ่อนนะคะ ลูกค้า สีตัวรถสวยมากเลยค่ะ รอบๆคันนะคะ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ สามเมตรหกสิบเซนนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างกันบ้างสำหรับรถคันนี้นะคะ ถังน้ำมันมาใหญ่มากเลยค่ะ ลูกค้าความจุอยู่ที่ สองร้อย ลิตรนะคะ อ่า คันนี้เป็นคัสซีไทยค่ะ เป็นคัสซีนิสสันนะคะ หัวรถมิตซูค่ะ คัสซีนิสสันหน้าใหญ่ประมาณเกือบเก้านิ้วนะคะ ลูกค้า เหล็กรองระหว่างตัวคัสซีกับกระบอกดำก็ใส่เหล็กแบนตัดให้ความหนาอยู่ที่ สิบห้า มิลเลยนะคะ คัสซีสวยมากเลยค่ะ ลูกค้าตัวนี้เนาะ เดี๋ยวดูรอบๆคันกันค่ะ มาดูการใส่แหนบบ้างค่ะ แหนบของคันนี้ค่ะ เราเสริมให้ลูกค้าพร้อมใช้งานประมาณนี้นะคะ อยู่ข้างละแปดตัวค่ะ ตัวข้างล่าง ตัวข้างล่างโอ้เก้าค่ะ ตัวข้างล่างสี่ ตัวข้างข้างบนสี่ ข้างล่างห้านะคะ รวมกันเป็นเก้าตัวนะคะ ลูกค้า ก็จะเสริมเพิ่มเติมให้ลูกค้าพร้อมใช้งานประมาณนี้เนาะ อ่า ของเหลวช่วงล่างนะคะสำหรับพวกคัสซีไทยเราก็ถ่ายเติมให้ใหม่ตอนเลื่อนช่วงล้อนะคะ ประกอบคัสซีเข้าทุกคันนะคะ ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมมาเป็นกระทะชุบโครเมียมค่ะ ตัวนี้เนาะ ยางใหม่หกเส้นนะคะ เป็นยางแปดสองห้าขอบสิบหกค่ะ ตัวนี้เป็นคานหน้าเพลาท้ายหกน็อตนะคะ มีข้อขนข้าวนะคะ ที่ลูกค้าเพิ่มเติมกับทางอู่ค่ะ ตัวนี้ ลายเสาหน้าเสาท้ายเป็นลายเพชรนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าไม่ไม่ให้ใส่ลายตรงฝาข้างนะคะ ก็จัดให้เลยเนาะตามนี้เลยค่ะ ตัวฝาท้ายนะคะ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ฝาท้ายก็เป็นทรงนี้นะคะ ปากนกแก้วงับข้างค่ะ หูช้างคู่นะคะ ดันท้ายบังฝุ่นหลังเต็มผืนเลยค่ะ สวยงามลงตัวเลย อีกข้างหนึ่งนะคะ ฝั่งการเดินท่อนะคะ ตัวนี้ ท่อค่ะ เราใส่เป็นท่อเอสเลดไทเทค่ะ ปลายสี่นิ้วนะคะ ออกตรงกลางระหว่างคัสซีให้ลูกค้านะคะ แบตก็เป็นแบตใหม่ทั้งสองลูกนะคะทำที่ล็อกให้เรียบร้อยเลย ถังลมของคันนี้เป็นอลูมิเนียมนะคะ ระบบลมระบบเบรกเป็นทิฟฟี่ค่ะลูกค้า อ่า เดี๋ยวไปดูภายในหัวเก๋งกันบ้างนะคะ อ่า หัวเก๋งของคันนี้ค่ะนมพวงมาลัยเป็นหนังแก้วสีชมพูนะคะ ตัวเบาะลูกค้าเลือกมาเป็นแดงกลางขอบดำตะเข็บเหลืองนะคะ ข้างบนก็ล้างทำความสะอาดให้ใหม่แล้วค่ะ ประมาณนี้เลย ข้างล่างนะคะ คันโยกคันชักดำคันนี้ค่ะพ่นแกนเป็นสีแดงค่ะ นานๆมาทีค่ะคันนี้นะคะ เป็นไฟเตอร์หัวแคปค่ะ เครื่อง หก เอ็ม หกหนึ่ง นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันสวยงามลงตัวแบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้เป็นไฟเตอร์หัวแคปคัสซีไทยเครื่อง หก เอ็ม หกหนึ่ง นะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ จากจังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะ ที่ได้เดินทางมาจับจองรถจากทางอู่หรรษานะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีแล้วค่ะ มารับกลับไปไว้ใช้งานนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เดินทางกลับโดยปลอดภัยก็แล้วกันเนาะไปทำงานก็ขอให้กิจการการงานการเงินเจริญราบรื่นสมหวังดังใจปรารถนาทุกอย่างนะคะ เผื่อใช้งานดีนะคะ มีอยากได้รับคันที่สองที่สามหรือว่าแถวๆนั้นไปเห็นผลงานของทางอู่เราชอบถูกใจก็อย่าลืมแวะมาจับจองอุดหนุนได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ก็ยินดีต้อนรับบริการลูกค้าทุกท่านอีกเช่นเคยเนาะถ้าสนใจก็เชิญสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เก้า สอง สาม เก้า นะคะ หรือว่าจะเป็น ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า สี่ เก้า นะคะ โทรสอบถามเข้ามาได้นะคะ หรืออยากมาดูรถตัวจริงได้ก็เชิญมาได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ทางพาดตลาดปลาอำเภอชุมพลบุรีค่ะ ห่างจากสี่แยกทางพาดอยู่เส้น ไปทางอำเภอพยัคฆ์ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ มีป้ายอู่อยู่ข้างหน้าเลยค่ะ ติดถนนเลยนะคะ ลูกค้าอู่หรรษาค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ